เริ่มกันเลยนะคะ ก็ เข้าเรื่องนะคะว่าหัวข้อวันนี้นะคะก็คือเราจะมาพูดถึงทักษะพื้นฐานของการอ่านการเขียนนะคะ เพื่อว่าจะเป็นพื้นฐานในการที่จะทำให้ลูกๆของเราเนี่ยสามารถอ่านเขียนเรียนหนังสือ แล้วก็จับใจความแล้วก็สามารถ นำประโยชน์จากความรู้ที่ได้เรียนในโรงเรียนเนี่ยไปใช้ได้นะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าใจว่าลูกจะอ่านออกเขียนออกทำได้เนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างนะคะ บางคนส่วนใหญ่แล้วที่เราฝึกกันเนาะให้ที่เราเข้าใจกันก็คือเราจะฝึกให้รู้จักกอไก่ขอไข่ ABC ใช่ไหมคะ ก็คือรู้จัก เรียกว่าพยัญชนะ ไม่ว่าจะเป็นพยัญชนะอักษรไทยอักษรอังกฤษนะคะ แล้วก็อาจจะบางบ้านอาจจะสอนเรื่องของสระด้วยใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วพื้นฐานของการ เรียนภาษาหรือว่าการอ่านการเขียนเนี่ยมันมีรายละเอียดมากกว่านั้นนะคะ เอาละค่ะ ก็พื้นฐานของการที่เราจะอ่านจะเขียนได้เนาะอันแรกเลยนะคะ เราต้องมีทักษะอันนึงนะคะที่เรียกว่า ทักษะในการแยกแยะเสียงนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า phonological awareness เนาะก็คือต้องสามารถแยกแยะเสียงในคำนั้นๆได้นะคะ เช่นคุณหมอ พูดว่า กา อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็ต้อง เด็กคนนั้นหรือคนคนนั้นก็ต้องแยกออกให้ได้ว่าคำว่ากาที่ได้ยินเนี่ยมันประกอบด้วยเสียง กะ กออากาอย่างเงี้ยนะคะกอไก่แล้วก็สระอา หรือว่า คำว่ากินอย่างเงี้ยเนาะคำว่ากินก็ต้องเป็นกอไก่ กอไก่สระอีกออีนอกิน ก็คือเด็กๆอะค่ะจะต้องแยกแยะเสียงย่อยได้ ซึ่งอันเนี้ยไม่ใช่ว่าเด็กทุกคนจะทำได้โดยอัตโนมัตินะคะ การจะทำได้เนี่ยก็คือจริงๆแล้วก็มีสมองส่วนนี้อยู่แล้ว แต่ว่าเด็กบางคนเนี่ยต้องใช้ทักษะแล้วก็ใช้การฝึกฝนพอสมควรนะคะ บางคนเนี่ย โดยเฉพาะเด็กที่มีปัญหาเรื่องการบกพร่องการเรียนรู้หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า LD เนี่ยเขาจะแยกตรงนี้ลำบากมากนะคะ ฉะนั้น ไม่ว่าลูกเราจะเป็นมีปัญหาเรื่องการเรียนหรือเปล่าLD หรือเปล่านะคะถ้าเราฝึกให้เขาเรียนรู้ตรงนี้ตั้งแต่เล็กๆนะคะวัย อนุบาล เราฝึกให้เขาแยกแยะเสียงได้เนี่ยมันก็จะช่วยให้เขารู้ว่าคำที่เขาได้ยินเนี่ยมันคือ ตัวอะไรบ้างเสียงอะไรบ้าง มันก็จะนำมาสู่ว่าเขาก็จะเขียนได้นะคะว่า มันต้องเขียนตัวอะไรลงไปบ้างแบบเนี้ยนะคะ อันแรกก็คือต้องแยกแยะเสียง นั้นได้ในคำนั้นได้นะคะ โอเคคำที่สองนะคะ ก็แน่นอนละค่ะ เด็กก็ต้องรู้จัก เสียงของพยัญชนะเสียงของสระใช่ไหมคะ เรารู้แล้วแหละว่าเราให้เขาเรียนให้เขาท่องกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายก็เอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเราเราให้เขาท่องเพื่อให้เขารู้จักว่าพยัญชนะของไทยเนี่ยมีทั้งหมด 44 ตัวใช่ไหมคะ แต่ว่า พื้นฐานในการที่เขาจะนำเหล่านี้มาใช้เขาก็ต้องรู้ด้วยว่า พยัญชนะตัวไหนแทนเสียงอะไรแบบนี้นะคะเช่น ตัว ขอไข่ขอขวดก็คือแทน เสียงขอใช่ไหมคะตัวสอเสือสอสลาสอบฤษีก็คือ แทนเสียงสอแบบนี้ชอช้างชอเชอก็คือเสียงชอเด็กก็ต้องเข้าใจว่าอันนี้คือออกเสียงอะไรแล้วก็แทนเสียงอะไร สระ อะรูปนี้ก็คือออกแทนเสียงอะ สระอาก็คือแทนเสียงอาแบบนี้นะคะคือเด็กต้องเข้าใจว่า พยัญชนะแต่ละตัวแทนเสียงอะไรสระแต่ละตัวแทนเสียงอะไรเพื่อว่าเขาก็จะได้เอาไปเวลาที่เขาไปใช้ ไปแยกเสียงไปเวลาคิดสะกดคำหรือว่าเวลาที่เขาจะต้องเขียนมาเป็นคำรวมคำอย่างเงี้ยเขาก็ต้องรู้พื้นฐานเหล่านี้นะคะฉะนั้นเวลาที่เราสอน พยัญชนะเนี่ยก็ต้องสอนเขาด้วยว่าเสียงตัวเหล่านี้มันออกเสียงอะไร นะคะ คนนี้ อันต่อไปนะคะแน่นอนว่าก็ต้องรู้จักคำศัพท์ด้วยถ้าไม่รู้จักคำศัพท์หรือว่าคำศัพท์หมายถึงความหมายของคำนะคะเช่น ถ้าเป็นอย่างนี้เนาะก็คือเรียกว่าปากกา หรือว่า อะไรอ่ะแก้วกา ทุเรียนมังคุดละมุดลำไยอะไรเงี้ยก็คือต้องรู้ว่า คำนี้ คำว่าทุเรียนหมายถึงอะไร มังคุดหมายถึงอะไรเพราะว่าบางทีเนี่ยเด็กรู้จักเด็กอ่านได้เนาะเด็กสามารถอ่านได้คำว่ากออากาเด็กอ่านได้แต่เด็กไม่เข้าใจว่ากาคืออะไรไม่รู้ว่าไอ้ที่บินบินตัวดำๆอยู่บนท้องฟ้าเรียกว่ากาหรือว่าที่เป็น หูต้มน้ำที่ภาชนะสำหรับต้มน้ำอันนั้นไม่รู้จักว่ากาเพราะถ้าเขาไม่รู้ความหมายของคำศัพท์เขาก็จะไม่สามารถเชื่อมโยงกับประโยคหรือว่าเนื้อหาของคำหรือว่าเนื้อหาของ ประโยคในเรื่องที่เขาอ่านนั้นได้นะคะเช่นอ่านได้ว่า กาบินมา ก็คืออ่านออกหมดเลยแต่ว่า ไม่รู้ว่าคำว่ากาหมายความว่าอะไรเป็นอะไรหมายถึงเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเป็นที่มีปีกอะไรเงี้ยถ้าเขาแปลไม่ออกเขาก็จะไม่สามารถเข้าใจ ประโยคนั้นที่เขาอ่านได้ใช่ไหมคะฉะนั้นก็ต้อง อินพุตคำศัพท์หรือว่าสอนคำศัพท์สอนความหมายของคำให้กับเด็กๆด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นพื้นฐานอย่างหนึ่งที่เด็กจะได้เข้าใจเวลาที่เขาไปเรียนหนังสือเนาะ แล้วก็อันต่อไปนะคะทักษะก็คือสามารถจับใจความได้อันนี้สำคัญเลยเนาะอ่านออกเขียนได้แต่ว่าถ้าจับใจความไม่ได้นั่นหมายความว่าเขาก็คือจะไม่เข้าใจเลยนะคะเขาอ่านได้ทั้งประโยคทั้งหน้าแต่ว่าถามว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรแล้วเราจะ จะนำมาใช้ยังไงหรือว่าเขาบอกเราว่าอะไรอย่างเงี้ยคือหมอเคยนะคะเจอเคสเนาะ ก็เนี่ยแหละค่ะมีปัญหาเรื่องของการเรียนหมอก็เลยลองให้อ่านดูซิเขาอ่านได้หมดเลยนะคะก็อ่านไปสะกดไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วพออ่านจบไปทั้งย่อหน้านั้นคุณหมอก็เลยถามว่าเอ๊ะแล้วมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรลองเล่าให้ฟังซิเด็กก็ตอบไม่ได้นะคะก็นั่งคิดอยู่นานเพราะว่า เขาไม่สามารถจะจับใจความได้เนี่ยค่ะความสำคัญของการจับใจความก็คือถ้าเด็กไม่สามารถจับใจความหรือว่าจับประเด็นได้มันก็คือหมายความว่าเขาไม่เข้าใจเลยถึงเขาจะอ่านได้เขาจะเขียนได้แต่ว่าถ้าเขาไม่เข้าใจเขาก็ไม่สามารถจะนำมาใช้ได้เบื้องต้นเขาก็ไม่สามารถจะนำมาตอบข้อสอบที่คุณครูถามได้ใช่ไหมคะเบื้องต่อไปก็คือเขาไม่สามารถนำมาใช้จริงในชีวิตประจำวันได้ซึ่งมันก็เรียกว่าไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยกับการที่เขาเรียนหนังสือหรือว่าอยู่ในระบบโรงเรียนใช่ไหมคะฉะนั้นนะคะพื้นฐานอันย่อยๆ4อย่างสำหรับการอ่านการเขียนนะคะก็ต้อง รู้ไว้ด้วยว่า มีสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่มีแค่ให้ท่องกอไก่ขอไข่ถึงฮอนฮูกหรือว่าสระอาสระอีสระอีอะไรพวกนี้นะคะก็ต้องรู้ด้วยว่า สิ่งเหล่านี้คือมีความสำคัญแล้วคราวนี้เราจะ ฝึกเราจะเรียกว่าพัฒนาฝึกฝนให้กับลูกหลานเราได้ยังไงใช่ไหมคะเพราะว่าจะเริ่มเปิดเทอมแล้ว จะเปิดเทอมแล้วก็ต้อง เตรียมความพร้อมกันนิดนึงนะคะโดยเฉพาะวัยอนุบาล ไหนสวัสดีค่ะคุณรัติรัตน์ที่ฟังอยู่นี่มีคุณพ่อคุณแม่ ท่านไหนที่มีลูกวัยอนุบาลบ้างไหมคะ ไว้เนี้ยสำหรับไลฟ์นี้นะคะจะมีประโยชน์มากเลยสำหรับลูกวัยอนุบาลอนุบาล1อนุบาล2อนุบาล3แล้วก็ป.1 นะคะเพราะเป็นช่วงที่สำคัญในการที่เขาแบบเริ่มหัดอ่านหัดเขียนซึ่งพื้นฐานเหล่านี้เป็นพื้นฐานที่สำคัญมากเลยนะคะต่อไปก็จะเป็นแนวทางในการที่เราจะฝึกพัฒนาฝึกยังไงได้บ้างเพื่อให้เขามี ทักษะพื้นฐานเหล่านี้ให้มันแน่นแล้วพอเสร็จแล้วเวลาเขาไปเรียนในห้องเรียนหรือว่าเรียนหนังสือต่อไปเนี่ยเขาก็จะได้เข้าใจง่ายขึ้น นะคะข้อแรกเลยนะคะเราก็ต้องฝึกให้เขาแยกแยะส่วนประกอบของคำนะคะเพราะว่าข้อแรกที่เราพูดคือ เขาต้องแยกแยะเสียงในคำนั้นๆได้ใช่ไหมคะคราวนี้เขาจะแยกได้เนี่ยได้ยังไงเนาะเราก็ ถ้าเป็นเด็กเล็กๆเนาะก็เอาง่ายๆก่อนเป็นเราช่วยเขาเราสอนเขาก่อนก็ ที่แนะนำบ่อยๆนะคะก็คือให้พาท่องพวก หรือว่าท่องให้ฟังนะคะพวกอาขยานหรือว่าคำคล้องจองนะคะ อะไรอ่ะเช่น ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ อะไรน่าจะเคยท่องกันใช่ไหมคะ วัยเราวัย ผู้ใหญ่สมัยประมาณว่ารุ่นคุณหมออะไรเงี้ยไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเด็กๆสมัยนี้ยังท่องกันหรือเปล่าจันเอ๋ยจันเจ้าอย่างเงี้ยก็ยังท่องอยู่เนาะจันเอ๋ยจันเจ้าขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดงผูกมือน้องค่ะคำคล้องจองเหล่านี้นะคะพอท่องไปเรื่อยๆเนี่ยเด็กเขาจะเริ่มชินแล้วก็เริ่มจับใจความได้ว่า มันพ้อง เรียกว่ามันคล้องจองมันมีเสียงบางเสียงที่มันคล้ายกัน จันเอ๋ยจันเจ้าขอข้าวขอแกงเจ้ากับข้าวออกเสียงเหมือนกันเลยเนาะเสียงเนี้ยมันเป็นเสียงอะไรเป็นเสียงสระเดียวกันเป็นเสียง เขาเรียกว่าเป็นเสียงคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางอันเป็นพ้องพยัญชนะต้นเป็นพ้องสระเป็นพ้อง ตัวสะกดอะไรแบบเนี้ยพอเรา ท่องให้เขาฟังไปเรื่อยๆมันก็เหมือนกับว่า ให้เขาได้เรียนรู้ภาษามากขึ้นนะคะอันที่สองนะคะเราก็ อ่านหนังสือหรือว่าพาเขาแยกคำนะคะ ส่วนใหญ่เราจะใช้สมัยนี้เราจะมีบัตรคำกันเยอะเนาะพาเขาแยกคำเช่นสมมติว่า เดี๋ยวนี้มันจะมีบัตรคำผักผลไม้สิ่งของอะไรก็คือเยอะเลยใช่ไหมคะเราก็คือลองเล่นก่อนว่า ตัวไหนคำไหนหรือว่ารูปไหนที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่อย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะเป็นแบบกอไก่มีอะไรบ้าง มีกา มีกระเจี๊ยบมี อะไรอาจจะเป็นคำศัพท์อะไรที่มีในนั้นนะคะขึ้นต้นด้วยขอไข่ขึ้นต้นด้วยวอแหวนพอพานอะไรเงี้ยมอม้าอย่างนี้มอม้าอาจจะเยอะหน่อยเพราะว่าบางทีเป็นแบบคำบัตรคำผลไม้เนาะมะนาวมะกรูดมังคุดอะไรเงี้ยก็คือเด็กก็จะได้เริ่มหัด แยกแยะเสียงนะคะแบบเนี้ย เราก็เริ่มจากง่ายๆก่อนว่าเป็นพยัญชนะต้นขึ้นต้นด้วยอะไรพยัญชนะอะไรเล่นเป็นเกมกันให้สนุกนะคะอะไรก็ตามที่เราฝึกลูกเนี่ยเราเน้นสนุกเพราะว่าเวลาที่เด็กสนุกเขาจะเรียนรู้แล้วเขาจะชอบนะคะแล้วเขาจะทำตามเราทำได้ไม่ได้ก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่าที่สำคัญก็คือเราเน้นอยากจะให้เขาเนี่ย ได้ฝึกฝนนะคะแต่ถ้าเขาไม่มีอารมณ์ร่วมกับเราเลยเนี่ยแล้วเขาเครียดเขากังวลไม่อยากทำมันก็จะไม่เกิดบรรยากาศในการเรียนรู้แล้วก็สมองก็จะมัวแต่กังวลนะคะก็จะไม่ได้จำเนาะฉะนั้นพยายามทำให้เป็นบรรยากาศของการเล่นเกมการสนุกสนานไม่ซีเรียสทำได้ก็ ดีใจทำไม่ได้ก็แกล้งจักจี้กันอะไรว่าไปเนาะก็ประมาณนั้นนะคะก็คืออันที่สองลองเอาคำศัพท์หรือว่าเอาบัตรคำหรือว่าเอารูปภาพอะไรมาหัดให้เขาแยกเนาะแยกว่าอันนี้ คำไหนขึ้นต้นด้วยอะไรคำไหนลงสะกดด้วยอะไรอะไรอย่างเงี้ยลองหามาให้เขาแยกดูนะคะ อันที่3นะคะที่เราเล่นกันบ่อยๆก็คือ ไม่รู้ใครเล่นกันเหมือนคุณหมอหรือเปล่าสมัยเด็กๆคุณหมอชอบเล่นต่อคำหรือว่าเล่นต่อเพลงนะคะเล่นต่อคำยังไงก็คือสมมุติว่าอ้าวเอาคำที่ลงท้ายด้วยอะไรแล้วคนที่คนต่อไปอ่ะที่จะมาต่อน่ะก็ต้องเอาคำที่มันเป็นแบบออกเสียงคล้ายๆกันนะคะเช่น อะไรนะ เด็กเล่นอย่างเงี้ยสนามเด็กเล่น เป็นคนไข้ ไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือแบบต้องต่อกันอย่างเงี้ยให้ได้ต้องเป็นคำพ้องกันพ้องเสียงพ้องพยางค์อะไรก็ว่าไปเนาะหรือว่าที่เล่นบ่อยๆอีกอย่างหนึ่งก็คือเล่นต่อเพลงสมมุติว่าเราร้องเพลงนี้จบเราจบด้วยขึ้นต้นด้วยพยัญชนะอะไรเช่น เพลงไก่เอ้ยไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน อ่ะจบด้วยคำว่ากิน ตัว คนต่อไปที่จะต้องขึ้นก็ต้องขึ้นต้นเพลงที่จะต้องเอามาร้องก็ต้องเป็นขึ้นต้นด้วยกอไก่อย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็เอ่ยก็ต้องอ่ะขึ้นต้นด้วยกอไก่อะไรกาเอ๋ยกาบินมาไวๆมาเกาะต้นโพโผล่ไปต้นไทรอะไรอย่างเงี้ยคนต่อไปก็ต้องเป็นซอใช่ไหมคะคือขึ้นต้นด้วย ตัวซอแบบเนี้ยก็ต่อไปก็จะทำให้เด็กอ่ะพยายามเชื่อมโยงแล้วก็ได้ใช้ความคิดได้ใช้คำศัพท์นะคะแล้วก็เขาจะรู้ว่าอันนี้คือขึ้นต้นอย่างนี้อันนี้คือตัวออกเสียงแบบนี้นะคะก็คือเด็กได้เรียนรู้ไปด้วยแล้วก็ได้ฝึกภาษาไปด้วย อันต่อไปก็คือเกมในการแยกพยางค์นะคะก็ถ้าเป็น อะไรล่ะสมมุติคุณพ่อคุณแม่เป็นคนตั้งเนาะอ้าวถ้าคุณพ่อพูดคำนี้มีกี่พยางค์ให้ตบมือจำนวนเท่ากับพยางค์นั้นๆเช่นพ่อพูดคำว่าตลาดก็ตบมือ2ครั้ง ว่า คำว่า มะละกอมีกี่พยางค์มะละกอมี3พยางค์ก็ตบมือ3ครั้ง อย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นแบบเล่นเกมสนุกกัน แบบถ้ายิ่งมีสมาชิกในบ้านหลายๆคนมาเล่นด้วยกันอย่างเงี้ยนะคะมีลูกเล่นแล้วแม่ก็เล่นพ่อก็เล่นด้วยอย่างเงี้ยเขาก็จะยิ่งสนุกแล้วบางทีเด็กๆบางทีก็ยังแยกไม่ได้เนาะถ้าเล็กๆอ่ะ อะไรคือแบบจะแยกยังไง1 2อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราทำไปเรื่อยๆเขาก็จะเรียนรู้ว่าอ๋อถ้าอย่างนี้ถ้าแบบนี้คือ1นี่คือ2นี่คือ3แล้วก็ทำไปนะคะก็จะสนุกไปด้วยแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยเนาะอันนี้คือการฝึกในแง่ของการให้เด็กแยกเสียงแยก การออกเสียงของแต่ละคำนะคะอันต่อไปนะคะฝึกให้เด็กรู้จักตัวอักษรนะคะ คนนี้เนี่ยรู้จักตัวอักษรไม่ใช่แค่เราให้เขารู้จักกอไก่ขอไข่เฉยๆเนาะอย่างที่บอกเราต้องให้เขารู้จักว่าเสียงของตัวอักษรนั้นแต่ละเสียงอ่ะมีอะไรบ้างใช่ไหมคะ เสียงของตัวอักษรอะไรกอไก่ก็คือออกเสียงกอถ้าเป็น อะไรอ่ะสอเสือก็สอ ขอไข่ก็ ขอไข่ก็ขอคราวนี้เนี่ยเวลาพยัญชนะต้นเหล่านี้ เรียกว่า มันก็จะมีคำศัพท์หลายหลายคำมากเลยใช่ไหมคะที่มันจะสามารถขึ้นต้นด้วยคำเหล่านี้หรืออักษรเหล่านี้เนาะคือแรกๆเนี่ยเด็กก็อาจจะรู้จักแค่ว่ากอเอ้ยกอไก่ก็คือกอไก่ก็คือคำว่าไก่ใช่ไหมคะพอเขา เชื่อมโยงกับกอไก่กับคำว่าไก่ได้แล้วต่อไปเราก็เพิ่มคำศัพท์ให้เขานะคะว่า มันก็มีไก่มีกามีกบมีแก้วมีกินมี อะไรอย่างอื่นไปเงี้ยไปด้วยเนาะก็คือต้องเพิ่มคำศัพท์ของ เพิ่มการเรียกว่าคำ ตัวอักษรแล้วก็เสียงของตัวอักษรนั้นๆให้เขาด้วยนะคะเพื่อว่าเขาก็จะได้ เรียนรู้ว่าอันนี้ คือออกเสียงนี้แล้วก็มีคำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือออกเสียงเดียวกันนะคะอันต่อไปก็คือ พอเริ่มรู้แล้วว่า อันนี้คือออกเสียงอย่างนี้อย่างนี้ก็เริ่มมาผสมคำนะคะผสมคำก็คือเอาพยัญชนะมารวมกับตัวสระใช่ไหมคะพยัญชนะสระแล้วก็เป็นคำออกมาเนาะก็เริ่มจากสระง่ายๆก่อนสระง่ายๆของเราก็คือสระอาใช่ไหมคะอาอาก่อนก็ส่วนใหญ่จะเป็นอา อะไรอะ กามา นา ตาอย่างเงี้ยเนาะก็คือพาเขาผสมคำก่อนก็อากามออามาตออาตาพอเขาได้ผสมคำง่ายๆได้แล้วก็เริ่มเป็นสระสองสระนะคะหนึ่งสระก่อนหนึ่งสระแล้วก็เป็นสองสระเป็นสระอาแล้วก็สระอีมามออามานออีนีมานี กออากากออีกีกากีแบบเนี้ยก็ค่อยๆ ฝึกสอนกันไปสมัยเด็กๆคุณหมอก็จำได้นะคะประมาณอนุบาลป.1 อะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนั้นไม่รู้เรื่องอะไรแต่ว่าจำได้ว่า โชคดีว่าเป็นเหมือนกับครอบครัวใหญ่เนาะมีพี่ป้านาอามีอามาอยู่ด้วยมีพี่ๆมาอยู่ด้วยเนี่ยก็คือพี่ๆจะมา เอาหนังสือไอเนี่ยมานีมานะอะไรเนี่ยมาให้พาเราสะกดเนาะพาเราสะกดแล้วก็เราค่อยๆอ่านไปทีละคำช่วงแรกก็อ่านได้บ้างไม่ได้บ้างรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแต่ว่าก็คือพอเราพาเขาพาเราทำไปทุกวันนะคะเราก็คือคล่องขึ้นเนาะอย่างเงี้ยก็ดีนะคะก็จำมาจนโตเนาะว่า อ่านพาอ่านหนังสืออย่างเงี้ยดีดี <laughs> นะคะ ก็อย่าลืมนะคะว่าพยายามสร้างบรรยากาศให้เด็กรู้สึกว่ามันสนุกสนานมันน่าเรียนรู้มันไม่มีอะไรเคร่งเครียดทำได้ก็ได้ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฝึกใหม่อะไรอย่างเงี้ยเด็กเขาก็จะได้รู้สึกมีอยากจะมีส่วนร่วมกับเราอยากจะทำร่วมกับเรานะคะ ข้อต่อไปนะคะฝึก อย่างที่บอกเนาะว่าถ้าเขาไม่รู้ความหมายของคำนะคะหรือว่ารู้คำศัพท์น้อยเขาก็จะไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาอ่านนั้นสิ่งที่เราเขียนนั้นมันคืออะไรมันจะเอาไปแปลยังไงนะคะฉะนั้นเราก็ต้อง input คำศัพท์หรือว่าเพิ่มคำศัพท์หรือว่า สอนความหมายของคำศัพท์ให้เด็กรู้ด้วยนะคะอย่างที่คุณหมอยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นี้ที่บอกว่าถ้าเด็กสามารถอ่านออกได้ว่ากาบินมา อ่านออกได้หมดเลย แต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่ากาหมายถึงอะไร อย่างเงี้ยเขาก็จะแปลไม่ออกเขาก็จะแปลไม่ได้ และในที่สุดเขาก็จะไม่เข้าใจว่าอีประโยคเนี้ยกาบินมามันถึงอะไร มันหมายถึงอะไรนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องให้เด็กเรียนรู้คำศัพท์ความหมายของคำศัพท์ไปด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ง่ายมาก คุณหมอจะแนะนำตลอดเลยว่าเราทำในชีวิตประจำวันได้เสมอเลย เช่นอยู่บ้าน อันนี้อะไร อันนี้อะไรเราก็พูดเราก็บอกสอนไปด้วย เวลาเราออกไปนอกบ้านไปเดินห้างไปเดินซุปเปอร์มาร์เก็ตไปเดินตลาดเราก็ บางที เรื่องของผักผลไม้อะไรเงี้ยเราไปเรียนกันคำศัพท์ในซุปเปอร์มาร์เก็ตก็ได้หรือว่าในตลาดก็ได้ใช่ไหมคะ ไม่ต้องบอกคือบางทีเรียนที่แบตคำแล้วมันก็เห็นแค่2มิติ ไปเจอที่ตลาดเห็นเป็น3มิติ เราก็บอกเลย ทุเรียนอย่างเงี้ยทุเรียนเชอร์รี่สตรอเบอรี่ บางทีอย่างที่บอกอ่านไปอ่านออกว่าทุเรียน แต่ว่าทุเรียนคืออะไรนึกไม่ออกทุเรียนเป็นอะไรเป็นสัตว์เหรออะไรเงี้ยบางทีไม่เข้าใจนะคะ ก็ให้เขารู้เราก็ต้องสอนคำศัพท์เหล่านี้ให้เขาไปด้วยในชีวิตประจำวันเพื่อเพิ่ม เรียกว่าเพิ่มคลังคำศัพท์ในสมองให้เขาพอเขาไปอ่านหนังสือเขาอ่านแล้วเขาก็จะได้เชื่อมโยงว่าอันนี้หมายถึงอะไรแล้วก็แปลว่าอะไรแล้วก็เชื่อมโยงกับ คำรูที่ล้อมรอบนั้นได้แล้วก็จะแปลเป็นคำเป็นประโยคเป็นอะไรที่ทำให้เขาเข้าใจสิ่งอื่นๆในบริบท ที่เขาอ่านนั้นมากขึ้นนะคะฉะนั้นก็คือ แนวทางหนึ่งในการเพิ่มคำศัพท์ก็คือในชีวิตประจำวันเราก็พูดบอกแนะนำเขาไปถ้าเราเห็นอะไรแล้วก็ไปเที่ยวไหนไปที่ไหนก็บอกไปอันที่สองในการที่จะเรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติมก็อันนี้ก็แนะนำประจำเลยนะคะเช่นอ่านหนังสืออ่านนิทานนะคะอ่านนิทานหรือว่าถ้าไม่มีนิทานบางบ้านมีหนังสือหรือว่า อ่านอะไรอ่ะนิตยสารอะไรเงี้ยคุณแม่บางทีมันก็จะมีรูปมีอะไรเนาะมีคำนั่นคำนี่แล้วก็อ่านแล้วก็สอนเขาไปพูดบอกเขาไปนะคะอ่านให้เขาฟังแต่ว่านิทานเนี่ยจะดีมากเลยเพราะว่านิทานเนี่ยมันมีคำศัพท์ที่ทำให้ เด็กได้เรียนรู้หลายอย่างจะเป็นต้นไม้เป็นสัตว์เป็น ของเล่นเป็นอะไรเป็นสีเป็นรูปทรงอะไรเงี้ยส่วนใหญ่นิทานจะแทรกอยู่หมดเลยนะคะ รวมไปถึงฝึกแทรกเรื่องของแบบกฎระเบียบวินัยการทักษะสังคมอะไรแทรกไปด้วยเนาะการอ่านนิทานก็มีประโยชน์หลายอย่างนะคะอย่างน้อยเราอย่าลืมอ่านนิทานก่อนนอนให้ลูกฟังทุกวันนะคะวันละเรื่อง2เรื่องวันละ15นาที20นาที30นาที แล้วแต่ว่าแต่ละบ้านทำได้นานแค่ไหนแต่ว่าอย่าลืมอ่านทุกวันไปเรื่อยๆก็จะเพิ่มพัฒนาการทางภาษาแล้วก็เป็นพื้นฐานของการเรียนรู้การอ่านการเขียนให้ลูกด้วยนะคะ อันต่อไปนะคะ อันเมื่อกี้เพิ่มคำศัพท์แล้วต่อไปที่advance มากขึ้นก็คือ จับใจความใช่ไหมคะถ้าเด็กไม่มีทักษะในการที่จับใจความหรือจับประเด็นได้เขาก็จะไม่เข้าใจแล้วเขาก็จะไม่สามารถ พอไม่เข้าใจก็เล่าไม่ได้หรือว่าไม่เข้าใจก็นำไปใช้ไม่ได้ใช่ไหมคะฉะนั้นเราต้องฝึกให้ลูกจับใจความด้วยอย่างที่คุณหมอเล่าให้ฟังว่าเด็กอ่านได้หมดเลยเนาะมาหาคุณหมออ่านออกอ่านออกให้เขียนก็เขียนได้แต่ถามว่ามันเกี่ยวกับเรื่องอะไรมันแปลว่าอะไรเขาบอกอะไรเด็กตอบไม่ได้เลยนะคะนั่นหมายความว่าเขาไม่มีทักษะ ในด้านของการจับใจความฉะนั้นพ่อแม่สามารถช่วยลูกได้ยังไงอันแรกเลยนะคะอันง่ายๆเลยถามเขาเล่าถามให้เขาเล่าเรื่องในแต่ละวันที่เขาไปเจอนะคะวันนี้หนูไปทำอะไรมา เป็นยังไงบ้างลูกเล่าให้แม่ฟังหน่อยวันนี้ไปเล่นได้เล่นอะไรมาบ้างเจอใครมั่งนะคะแล้วก็รอนะคะไม่ใช่ถามเสร็จแล้วก็ ไม่ตอบแล้วยังไงยังไงเซาซีเขาอยู่นั่นบางทีเขาเครียดเนาะก็ให้เวลาเขาสักพักนึงให้เขาเรียบเรียงในสมองเขาก่อนแล้วคือเวลาที่เด็กจับใจความเนี่ยเนาะสรุปเขาต้องสรุปเรียบเรียงในหัวก่อนว่า ไปทำอะไรเจอใครใครบอกว่ายังไงที่ไหนแบบไหนเขาต้องใช้เวลาเรียบเรียงพอสมควรนะคะ ฉะนั้นให้เวลาเขาหน่อยนึงเนาะเราถามแล้วก็ รอสักพักนึงเป็นยังไงอยากเราฟังอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็กระตุ้นกระตุ้นเขาไปเรื่อยๆถ้าในช่วงแรกๆถ้าเด็กไม่เคยพูดไม่เคยเล่านะคะก็จะตะกุกตะกักขาดตอนมั่งรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งหน้าที่ของเราก็คือพยายาม เติมประโยคให้มันเต็มให้เขานะคะสมมุติว่า วันนี้ไปเล่นอะไรมาบ้างลูก ไป เล่นบ้านพี่ เราก็อาจจะเติมอ๋อ น้องแดนนี่ไปเล่นบ้าน พี่นี่ มาใช่ไหมครับเนี่ยเล่นอะไรบ้างลูกเขาเล่นอะไรกันเล่นของเล่นอ๋อของเล่นอะไรก็ถามเขาถามเป็นประโยค เป็นคำถามปลายเปิดแล้วก็พอเขาพูดเราก็ รวมเป็นประโยคที่น่าจะใช่ประโยคที่ถูกต้องให้เขาอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะได้เรียนรู้ว่าอ๋อก็ต้องพูดประมาณนี้พูดออกมาเป็นคำประโยคแบบนี้นะครั้งต่อไปเวลาเขาเล่าให้เราฟังก็จะคล่องขึ้นนะคะอันนี้อันแรกนะคะในการที่จะฝึกจับใจความก็คือเราถามเขาให้เขาพูดให้เขาเล่าเรื่องให้ฟังนะคะอันที่สองเลยก็คือเวลาเราอ่านนิทานให้เขาฟังนะคะ เราก็ถามว่าอย่าเพิ่งแบบอ่านจบแล้วจบเลยอะไรเงี้ยเราก็ถามก่อนเอ๊ะเรื่องนี้เป็นเรื่องอะไรนะเกี่ยวกับอะไรนะเป็นเรื่องของใครนะเขาทำอะไรอะลูก เขาแล้วเขาทำยังไงเขาเป็นยังไงเอ๊ะแบบไหนอะ แล้วเขาอย่างนี้ดีไม่เป็นแบบไหนเราก็บอกให้เด็กแบบพยายามเล่าจับใจความแบบเนี้ยนะคะในเรื่องที่เราเพิ่งอ่านไปหรือว่าเพิ่งเล่าให้เขาฟังเพิ่งอ่านให้เขาฟังไปอันนี้ก็จะช่วยได้ อีกอย่างหนึ่งนะคะฝึกให้เด็กหัดจับใจความเนาะ อันนี้ทำได้ตั้งแต่แบบที่เราอ่านนิทานอ่านหนังสือให้เขาฟังเลยนะคะตั้งแต่เนี่ย 3-4 ปีอย่างเงี้ยเริ่มพูดได้พัฒนาการทางภาษาเริ่มมาก็ให้เขาฝึกไปเลยนะคะได้น้อยได้มากไม่เป็นไรนะคะฝึกไปฝึกไปเรื่อยๆแล้วพอแบบ พอไปโรงเรียนเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นสำหรับเขาเวลาที่เขาอ่านหนังสือหรือว่าเวลาที่คุณครูเล่าให้ฟังเนี่ยเขาจะจับประเด็นจับใจความเป็นนะคะ ก็คุณหมอสรุปสั้นๆง่ายๆมาอย่างละ4ข้อนะคะว่าทักษะพื้นฐานมี4ข้อแล้วก็แนวทางการฝึกมี4ข้อดังที่พูดไปเมื่อกี้นี้นะคะคราวนี้แวะทักทายกันหน่อยค่ะหลังจากที่พูดมานานเลยสวัสดีค่ะคุณชลิชาพัฒน์ วันนี้จะชมคุณหมออีกไหมคะวันนี้คุณหมอสวยไหมคะ คุณชลิชาพัฒน์เนี่ย แผนกชมคุณหมอนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณรัตติรัตน์อันนี้ก็แฟนพันธุ์แท้ของเราอีกคนหนึ่ง คุณเบนโตะนะคะบอกว่าขอบคุณมากค่ะโอ้เนี่ยไม่เห็นคอมเมนต์สวัสดีค่ะคุณปรีชา บอกว่าชัดเจนครับค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณรัตติรัตน์ขอบคุณเช่นกันคุณสุมิสายนะคะจากสปป.ลาวขอบคุณค่ะ หวังว่าวันนี้นะคะเป็นคอนเทนต์ที่มีประโยชน์มากเพราะว่า คุณหมอคิดว่าอันนี้เราใช้สำหรับเราคุณหมอเนาะแนะนำกับเด็กพัฒนาการปกติทั่วไปนะคะคุณพ่อคุณแม่ทั่วไปมาตลอดเลยแล้วก็สำหรับเด็กที่มีปัญหาเรื่องบกพร่องด้านการเรียนหรือว่าเด็ก LD เราก็ฝึกกันประมาณนี้นะคะอย่าลืมนะคะว่าสิ่งต่างๆนะคะในการฝึกลูกเนี่ยเราต้องใช้เวลานะคะใช้เวลาสักนิดหนึ่งแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะแต่ถ้าเราทำตั้งแต่เล็กๆทำไปเรื่อยๆทำอย่างสม่ำเสมอนะคะคุณหมอเชื่อมั่นนะคะว่าเราก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีแน่นอนเนาะโอเคค่ะมีคำถามไหมเอ่ย อย่าลืมไปฝึกกันนะคะอันนี้ฝึกง่ายมากเลยแค่พูดกับลูกอย่างเงี้ยเราก็แค่แบบใจเย็นๆพูดเล่าให้แม่ฟังซิแล้วเราใจเย็นๆรอฟังเขาแล้วก็คอยเสริมเขานะคะอันนี้ทำได้ทุกวันอ่านหนังสืออย่างเงี้ยก็ทำได้ทุกวันนะคะ เล่นเกมคำศัพท์ก็ทำได้ทุกวันไอ้พวกนี้ทำได้ทุกวันเลยเราแค่แบบแบ่งเวลาสัก วันเวลาไหนช่วงเวลาไหนหลังกินข้าวอะไรเงี้ยเล่นกันเนาะทำเป็นเรื่องแบบสนุกสนานเล่นเป็น เกมเป็นอะไรไปแต่ว่าช่วยได้ช่วยให้เด็ก มีความสามารถทางการอ่านการเขียนได้เร็วขึ้นดีขึ้นเนาะโอเคค่ะน่าจะไม่มีคำถามแล้ว <laughs> คุณจริตาพัฒน์มาแล้วนะคะวันนี้ก็ชมคุณหมออีกเหมือนเดิมนะคะวันนี้ก็สวยค่ะคุณหมอเมื่อวานทำผมทรงเบลล่านะคะวันนี้ทำไม่ทันนะคะ ทำผมทรง ชินตาไปก่อนนะคะ <laughs> ก็ถ้าไม่มีคำถามแล้วมีแต่คำชมนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ ไม่มีคำถามแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมรับฟังกันนะคะ ก็ขอให้เลี้ยงลูกอย่างมีความสุขนะคะอย่างเช่นเคยค่ะถ้าใครอยากจะให้คุณหมอไลฟ์เรื่องอะไรถามเรื่องอะไรก็ inbox มาหรือว่าคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็ท่านใดอยากจะ ดูคลิปย้อนหลังของคุณหมอก็ชมได้ที่ YouTube Channel หมอชินตาพาเลี้ยงลูกนะคะ อันนั้นก็อาจจะหาได้ง่ายขึ้นกว่าที่หน้าเพจนิดนึงเนาะ ก็พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ